สวัสดีครับ AIS Play นำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลช้าง FA ครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ นี่เป็นอีกคู่หนึ่งที่สนามดราก้อนโซลาร์พาร์ครังเหย้าของราชบุรีเตะสนามกลางนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับการท่าเรือ FC ในส่วน
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเกมนัดเดียวแบบนี้
สัญญาณในสนามพร้อมแล้วครับ ใครจะเข้าไปชิงในคู่นี้เริ่ม battle ครับออกบอลก่อนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ธีราทรแทงเข้ามาให้กับพีระดลแล้วออกมาดิออนคูซ้ายข้างขนาดได้ครับแต่ว่าจังหวะจะเตะทิ้งก็ลำบากเหมือนกัน บอลทุ่มเร็วถึงเส้นหลังกระดกมาโอ้โหไปถึงครับยังมงได้ติดเอเลสตอลเอาแล้วจังหวะมงมาตรงนี้เกือบจะโดนยิงสวนก็ยังตรงตัวของนางสมพรยศนะลูกยิงของนฤบดินทร์
ดูจังหวะที่ทุ่มมาตรงนี้นะครับโอ้โหแม่นด้วยนะครับ โอ้เปิดมายังเป็นเอเดอร์รอที่
น้ำหนักบอลมันขาดครับบดินทร์ดักไว้ได้บดินทร์ให้มาพื้นที่ว่างข้างบนเปิดแล้วครับแบบนี้เพราะว่านฤบดินทร์เติมขึ้นมาแล้วเนเกบ้าจี้เข้าไปเนเกบ้ามีสุรัตน์ตามอยู่เนเกบ้าเปลี่ยน speed บอลใจไหลผ่านมาโอ้โหตรงนี้ก็เกือบเหมือนกันแล้วบอลไต่เส้นอยู่ยังไม่ยอมให้ออกครับการท่าเรือ บอลของปฐมพลล้อเองปฐมพลเข้าซ้ายลองอัดตรงนี้ก็โดดไม่เต็มเองครับ
โอ้โหช็อตนี้ของการท่าเรือที่ขึ้นมาเนี่ย ดูตรงนี้ก่อนนะครับลุยมาในเกบ้าพาบอลมาดีมากนะครับแล้วเปิดตรงนี้เนี่ยโอ้โห เข้าไปถึงเองนะครับแฮมิลตัน ปฐมพลเนี่ย โอ้นิ่งมากนะครับ เลือกที่จะเล่นต่อมาก่อนนะครับเพื่อเปิดช่องจะยิงยัดด้วยซ้ายตรงนี้ก็ อาจจะยิงบทไปหน่อยครับ
แอลิสวูชคิช ขวาทิ้งมาตรงนี้ได้วัดเลยครับบอลตกใส่หน้าของสุพนัทยังเก็บได้สุพนัท ลุยเลยครับฉีกมาตรงนี้จ่ายยัดมาโอ้โห วัดใจธนบูรณ์เหมือนกันสกัดเกือบแย่ครับ
ที่เสาแรกนะครับธนบูรณ์ บอลแรก ยังไปคล้องเอามาเล่นต่อได้นะครับได้มีจังหวะได้เปิดมาโอ้โหจังหวะสกัด เหมือนจะดักอ่านจังหวะแรกเนี่ยน่าจะเปิดเข้าตรงกลางนะครับแต่กลายเป็นว่าทำมาเข้าตรงนี้เนี่ย
ไม่โดน
เกือบ
ดูบย่าเก็บครับแล้วดูบย่าให้มาสุพนัทพลิกตรงนี้สุพนัทจี้เขาหามีโอกาสยัดเลยก็โอ้โหแม่เห็นว่าทางวุชกิตมาไม่ทันเลยลองยิงยัดซะเลยครับ
โอ้โหนี่มองสมพรยศก่อนด้วยนะครับว่าจะขยับอย่างไรนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ไม่ล้ำอยู่แล้วครับแล้วปล่อยมาสวยมากนะครับ โอ้โหหมุนมาถึงโต๊ะ น่าจะยิงเสาไกลมุมก็อาจจะโดนบีบไปแล้วด้วยนะครับ เข้าขวาของสุภทัศน์เหมือนตาแต่โอ้โหโอกาส
ธีรทร พักบอลดีธีรทรเลือกให้มาพื้นที่ว่างแล้วสุภชัยวิ่งฉี่ออกมาก็ต้องยอมฟาวล์เลยครับแอตตอน
ไปขวาคล้ายๆจังหวะเลวิสุตก้าเหมือนกันครับอ้าวแต่นี่โดนใบเหลืองไปเลยนะครับ แอตตันติดาบาซี่ จังหวะไปเบรกฟาว ก็จังหวะขวานี่ก็ โอ้ ตั้งใจไปหน่อยครับ เสียใบเหลืองแรกไปเลยครับ นะครับ การเล่นในแต่ละจังหวะเนี่ยก็ต้อง ปานีหน่อยครับ อ้าว มีการควักใบเหลืองให้ครับ เดินคู่เหมือนกันนะครับ
โอ้โห
ทำอย่างก็ อารมณ์แบบเช่าสนามเตะเลยครับ
และปฐมพลครองบอลนี้เข้ากลางมาเหนียวเสียบอลครับฟานบูโตสบุรีรัมย์ชอบสถานการณ์ตัดอย่างนี้มาเขาทางเพียโดนอัดเลยครับโอ้โห ตรงนี้ยิงบทครับจังหวะแต่งบอลแรกถือว่าดีด้วย
เรื่อยเลยครับพีระดล แล้วมีพื้นที่นะครับ แล้วกดตรงนี้เลยครับโอ้โห จะยิงย้อนกลับไปที่เสาหน้าเหมือนกันนะครับ มีข่าวครับ
แกะเข้ากลางมาวรชิตให้เนกิบ้า ต่อถึงปฐมพลเล่นกับแฮมิลตันออกขวาครับตรงนี้ของนัทสุพนัน ใกล้ๆปฐมพลตวัดเข้ามาบอลเลยเสาใกล้แล้วบอกโอ้โหตรงนี้แม่จังหวะบอลตกนี่ไม่คิดว่าจะมาถึงกับฟานบูโตสแล้วหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ครับโอ้โหแต่จังหวะเข้าทำตรงนี้เนี่ย เกือบจะได้เหมือนกันนะครับยกมาไม่ล้ำแน่ๆครับ โอ้แต่ จังหวะที่แฮมิลตันเนี่ยถ้าไม่โดนบอลยังไงก็ไม่ล้ำนะครับแต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้โหเหมือนเอาหัวไหล่มง โอ้ทำให้พลาดทันทีเลย
แล้วตรงนี้ครับบาหลุดขึ้นมาแฮร์ริสวูสคิดเปิดเสาไกลมาเอ้าชาร์จไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะนี้เปิดวัดให้กับสุพนัทเลยครับได้สัมผัสบอลแต่ไม่โดนครับ
ทำให้อาจจะยิงไม่ถนัดนะครับ โอ้โหนี่เหมือนจะไม่ล้ำเหมือนกันนะครับ โอ้โหธนบูลทำลายจังหวะไว้หน่อยครับ
ให้พีระดล ฝากมาวูสคิดแปะเอาสุพนัทเลือกแล้วได้ยิงโอ้โห มาตรงนี้เหมือนหลุดแทบจะล่อเป้าครับแต่ต้องชมสุพนัทก็ออกมาเร็วเหมือนกัน
โอ้โหเล่นชิงกันสวยมากครับทำให้สุพนัทนี่หลุดไปเลยดูครับแปะโอ้โห เล่นกันดีจริงครับไม่ล้ำหน้าครับสอดเข้ามาของสุพนัท โดนเร่งจังหวะให้ยิงด้วยครับจะยิงย้อนไปเสาไกลในกลายว่า เปิดหน้าเท้าแปรบานออกไปเลยครับโอ้โห วันนี้พี่ชาย
1 นาทีของการทดเวลาแล้วนะครับเนเกบ้าดวลทางสุพนัท หนีไม่ได้ครับมาที่ธนบูรณ์แล้วก็จบในช่วงครึ่งแรก
เป็น0-0ที่ อึดอัดทั้งคู่นะครับแม้ว่าบุรีรัมย์จะมีโอกาสได้เยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ ถ้าเสมอต่อเวลานะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะออกรูปไหนครับ ยืดเยื้อหรือเปล่าหลังจากที่ครึ่งแรกก็ถือว่าตามแท็กติกทั้งสองฝั่งนะครับหลบทางธนบูรณ์มาให้ สุพนัทฝากต่อแปะตรงนี้บุสคิดแต่งหาจังหวะจะยิงออกมาสุภชัยไหลเขาสิทธิ์อัดตรงนี้โอ้โหมาบอลออกจากเท้าได้ลุ้นเลยครับ
โอ้โหแปะตรงกลางประตูพอดีนะครับ ดูครับวางเท้ายิงตรงนี้นี่ คือยังไงก็ต้องยิงนะครับแล้วยิงรอบมาได้ด้วยนะครับ โอ้โหใกล้เคียงมากครับถ้ามองจากมุมตรงนี้
โอ้ยโอ้โหตัดกลับไปทีโอ้จริงจังหวะเล่นเร็วครับเกือบจะเป็นเรื่องเหมือนกันครับบุรีรัมย์
ธีราทรครับ เปิดเร็วมาเลยครับโอ้ จับบอล แรกนี่มันไม่ดีไปหน่อยครับสุพนัท จะตวัดยิงเร็วเลยเนี่ยก็ ทำให้พอบอลแรกไม่ดี จะตวัดยิงตรงนี้ก็ไม่ถึงนะครับ
ออกขวาครับนฤบดินทร์ เอาช่องนี้ให้เข้ามาครับไม่มีตัวแล้ววูชคิดหักย้อนสุพนัทแต่งมาแล้วจิ้มตรงนี้โอ้โห มาจิ้มแบบฉีดยาแต่ว่ายังทันครับสมพร
ยศเนี่ย โอ้3 หนแล้วเหมือนกัน จับแล้วเหมือนจะยาวแต่โอ้โหตรงนั้นยังอยู่ในวิถีครับ จับพร้อมยิงครับแล้วจิ้มหัวเกือกตรงนี้เนี่ยยังปัดทิ้งออกมาได้นะครับสมพรยศ ยิงจริงๆในแต่งสวย
พีรดลประคองอยู่ใกล้นะครับธีรทรหาจังหวะจะจ่ายให้สุภชัยเอาจนได้ครับแทงทะลุมาแล้วเปิดตรงนี้แตะยิงต้นได้ครับ 1-0 ครับโอ้จังหวะแรกยังช้าไปหน่อยแต่ยังเกี่ยวบอลแล้วยิงจนได้ครับ
โอ้โหเล่นกัน3คนครับเริ่มจากธีราทรให้กับสุภชัยบอลของธีราทรเนี่ยโอ้โหเปิดช่องทะลุ ตรงนั้นเนี่ยสวยมากๆนะครับจังหวะแรกเหมือนจะยิงไม่ได้ เนี่ยครับโอ้โหขยับจนมีช่องมีพื้นที่นะครับ มองข้างในทันทีเปิดจังหวะแรก โอ้จับจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะยิงไม่ดีด้วยครับแต่บอลมันยังเข้าทาง ดูครับโอ้โห เล่นกัน3คนตรงนี้นี่โอ้โห ถือว่าเด็ดขาดมากๆนะครับบุรีรัมย์ ยิงจังหวะแรกไม่ดีแต่บอลยังอยู่ในทิศทางนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหมีโชคด้วยนิดๆนะครับจังหวะจบสกอร์ของสุพนัทเหมือนตาตรงนี้ 1-0 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำการท่าเรือ
โอกาสนี่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับคงต้องลุ้นแล้วละครับจะกลับไปยังไงเสียประตูในช่วงสำคัญนะครับ1ชั่วโมงเกมพอดีพลิกหนีของทางสุภชัยโอ้มาเรียกฟาวล์ได้อีกโดนเหลืองครับทางเอเลสเตอร์เลาะ
ทำได้สวยเลยนะครับสุภชัยทำให้ ดอลล้อเองก็ต้อง เบรกด้วยการตัดฟาวล์ทันทีครับ
ฟานปูโตส เปลี่ยนครับ ข้ามไปซ้ายหม่งหูวีอัดกับทางเนเกบ้าตรงนี้ของทันเดอร์บดินครับเจ้าตัวโดนเหลืองเลย
จังหวะลงมาของนฤบดินทร์นี่ ลงเต็มเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้เนี่ย โอ้โหชนหัวไหล่ครับ จริงๆก็ต่างคนต่างที่จะเล่นที่บอลนะครับแต่จังหวะของนฤบดินทร์เองเนี่ยโอมาใส่ทั้งตัวเหมือนกัน จริงๆก็เป็นจังหวะอุบัติเหตุนะครับก็เลยกระโดดให้ดูเลยครับเรียกว่า
ต่อมาสุภชัยพลิกสวยครับ ตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้เยอะกว่าแต่ว่าเนี่ยครับทำทางแล้วทะลุใหม่แล้วสุพนัทเลือกแต่งหนีแล้วสุพนัทเหลือแต่คนกับตาข่ายเอ้าโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหไอเลสดอลลอร์ก็ยังตามมาทัน
โอ้โหเอ้า โอ้เหมือนจะชะงักแล้ว ช้าไปจังหวะเดียวเท่านั้นครับสุพนัท โอ้โหตัดเล่นช่องสวยมากๆครับนี่ดึงจังหวะจนแบบโอ้โหเปิดแบบนี้นี่ทะลุทะลวงหมด หลุดมาหมดแล้วครับ นี่ไม่ยิงตั้งแต่ตรงนี้ครับโอ้โหกะว่า จะเอาชัวร์ครับ โอ้โหเนี่ยครับพอจับอีกทีนึงเสร็จเลยครับเอเลเดเลาะวิ่งเข้ามา เนี่ยแตะมาเนี่ยจริงๆเนี่ยถึงพร้อมที่จะยิงได้ซ้ำไปครับการวัดพอหลายจังหวะเนี่ย โอ้พลาดไปเลยเหมือนกันนะครับสุพนัท
ฝากต่อมาปฐมพลให้สุพนันจ่ายโอ้โหพื้นที่ว่างน้ำหนักพอดีเลยครับแล้วปฐมพลติดเครื่องปฐมพลติดเครื่องจ่ายออกมาให้กับธีรศักดิ์ยิงตรงนี้ยังติดเซฟของศิวรักษ์ครับแล้วก็บอลไปเข้ามือครับ
โอ้โหมีโอกาสบ้างเหมือนกันนะครับธีรศักดิ์กับพี่ไมค์โอ้แต่นี่ออกมายืนจังก้าเนี่ย โอ้โหปิดมุมได้ดีนะครับยังติดเซฟดูให้มาแต่เข้าซ้ายแล้วด้วยเนี่ยโอ้โหยังมี มือขวาของ ศิวรักษ์เทศสุดเนินนะครับยัง
มีปฐมพลตาม ให้เพียดล พลิกเล่นแปะมาเพียดลยิงตรงนี้ก็ชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหซาแกนเขาไปหลุดยิงแล้วตรงนี้ลุยต่อของเนเกบ้าผู้สินมาเป่าฝ่าวให้ครับ
โดนใบเหลืองมาด้วยนะครับสุพนัทโอ้โหเกือบจะฝังเป็น2เหมือนกันนะครับ การประสานงานชิ่งในกรอบเขตโทษโดนยิง โอ้ไปชนเสาไกลตรงนั้น พื้นที่ แมตช์เริ่มจะมีให้เยอะขึ้นมา ดูครับทำชิ่งกันมาเนี่ยไม่ล้ำนะครับ แล้วจะแปะ มี สุพนัทนะครับไป แซะด้านหลังในเกบ้า โดนใบเหลืองไปเลยนะครับ นี่ แต่ศิวรักษ์เองก็อ่านใจถูกเหมือนกันนะครับ
เอ้าแล้วเปิดมาต้องโอ้โห อาจจะมงกันได้ จอสอนเนียนครูสออกมาให้สุพนัทอัดเลยครับโอ้โหแล้วสุดท้ายเหมือนมีชันแลบด้วยครับแต่ยังเป็นประตูอยู่แล้วครับ 2-0 ครับน่าจะไปโดนฟาดบูโตสนะครับ
บอลจากสุพนัทนะครับ ส่งให้บุรีรัมย์นำเป็น2-0ครับ อาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันดูครับสุพนัท เข้าขวา ยิงมาตรงนี้ครับมี ฉลับนิดนึงนะครับ แต่ตอนเดลาปาซี่ครับที่พยายามจะเข้าสกัด ดูตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเครดิตของทางสุพนัทเหมือนกันนะบอลตรงกรอบนะครับ
ตั้งใจจะผ่านเข้าไปเลยครับ
ใช่ครับถ้าดูจากสายตานะครับ โอ้แต่
จังหวะมีครับคืนกลับมาปกรณ์ ลองตัดเข้าในเปิดซ้ายมาธีรศักดิ์ตรงนี้เอามงย้อนกลับมาแฮมิลตันยิงแล้วโอ้โหก็ยังชันแลบแล้วก็ออกหลังนะครับยังไม่ได้ครับท่าเรือ
หาจังหวะยิงจนได้เหมือนกันนะครับแฮมิลตัน ต้องใช้ลูกบอมเข้าไปเหมือนกันหม่งเข้ามาแฮมิลตัน จับแล้วหาช่องยิงพอดีเลยนะครับ แบบย้อนครัวออกไป เป็นเตะมุมนะครับ เก็บมือเรียบร้อยเลยครับ
หมดเวลาการทดแล้วนะครับเปิดเข้ามามงได้ครับสุภชัยแล้วผู้สินเป่าแล้วบิดจบเกมการแข่งขันครับ
เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะการท่าเรือ FC ไป2-0นะครับ ได้ประตูจากสุพนัทเหมือนตานะครับนาทีที่60แล้วก็การทำเข้าประตูเองของ ไอตอนดิลาปาซี่นะครับ